ไม่ได้อะไรแตคนมั่นใจจริงนใ่ทุกคนสวยที่สเข้าวการการดูพี่เก่เนี่ยมันทำให้ผมได้ท่าเต้นใหม่ด้วยไค่ผมเพิ่งรู้ว่าพี่เต้นพี่เก่งเต้นแบบน่ารักมากใช่ไหมแล้วแล้วแล้วตอนอยู่ข้างไมทีถามแคนแคนแคนอยากถีบมันเหมือนพี่ไหมแล้วก็แคนตอบว่า ทำไมเข้าใจแล้วว่าทำไมบ้านเก่งต้องเป็นสีชมพูทำไมพี่ชีวิตแกเหมาะกับหัวใจมากอะรู้สึกว่าตลอดเวลาทุกการที่ทำมารู้สึกจะมีหัวใจวิ่ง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 เลยอะพี่แพ่งขึ้นผมเข่งขึ้นปุ๊บใช่อะไรพี่ก็ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยเขาร้องมาสองคน